สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับดิฉันอีกแล้วนะคะทุกคน
พี่บอล
Katmanee เจ้าเก่าเจ้าเดิมจ้า วันนี้มาทานข้าวกันจ้าทุกคน วันนี้ฉันทานกับอะไรลืม ส้มตำค่ะขาดไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไร ขาดแล้วมันทานไม่อร่อยค่ะ เป็นคนชอบส้มตำนะจ๊ะทุกคน เรามีส้มตำอะไรบ้างคะวันนี้
กินส้มตำอย่างเดียวเหรอ
ครัววันศุกร์ พี่กินแล้วพี่อิ่มแล้ว
วันศุกร์หมูกรอบจ้ะทุกท่าน
พี่กินแล้ว
ดู ฉันจะให้ดู
คุณสุจิจะไปให้40ค่ะไอ้43ขาย
หมูกรอบจ้า อย่าเสียงดัง ฉันอัดคลิปอยู่ทุกคน ใจเย็นนะคะ รักษาภาพพจน์นิดหนึ่งนะคะทุกคน ฉันอัดคลิปอยู่ ฉันกินหมูกรอบโชว์เพื่อนๆ
เรียนท่านสมาชิกแมคโครทุกท่านโปรดทราบ เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินของท่าน
อร่อยมากทุกคน
กรุณาอย่าวางกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือ ใบเสร็จรับเงิน
อร่อยสุดๆอ่ะ
หรือสิ่งของมีค่าใดๆ ไว้ในรถเข็นสินค้า หรือชั้นวางสินค้าเพราะอาจสูญหายได้ค่ะ
หาว่ากูตัวแหล
เรียนท่านสมาชิกแมคโครทุกท่านโปรดทราบ
ไม่ตัวแหลแล้วทุกคน อร่อยจริงๆลองชิม
เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินของท่าน กรุณาอย่าวางกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือ
ตำหมูกรอบจ้ะทุกคน
ใบเสร็จรับเงิน หรือสิ่งของมีค่าใดๆ
กินสิ
ไว้ในรถเข็นสินค้าหรือชั้นวางสินค้า
รอยำมาม่า
เพราะอาจสูญหายได้ค่ะขอบคุณค่ะ
รออยู่ มันมียำมาม่าด้วย เพื่อนสั่งตำยำมาม่า ส่วนเราตำหมูกรอบจ้ะ อร่อยมากเลย ดูสีหน้าฉันนะคะทุกคน
ตำอะไร
ตำรวมมิตร
ฟินมากบอกเลย <laughs> อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ ไม่เชื่อเหรอ ลองทำกินดู กินข้าวหน่อย เรากินตำหมูกรอบกับอะไร กับข้าว แล้วก็ตรงเนี้ย มันคือ ไข่ปิ้งจ้ะ ไม่ใช่ไข่ปิ้งธรรมดา ไข่ปิ้งอย่างแซ่บ
ขอกาแฟหน่อยนะ
มันแซ่บตอนไหนเนาะ
ไม่ได้ผมออกก่อน
แซ่บ ตอนฉันกินนี่แหละ
ผมออก
อะไรก็อร่อยไปหมดเลยชีวิตฉัน ไม่อ้วนได้ไงชีวิตเนาะว่าบอก
ไปเก็บทุเรียนยานหมูไม่แท้กินยานหมูเหม็น
มาทักทายเฉยๆทุกคน กลัวเพื่อนๆทานข้าวไม่อร่อยก็เลยมาเสนอหน้าตอนเที่ยงนะจ๊ะทุกคน
ยายสั่งหยังกินเอ้ยก็บ่กินข้าว
นะ
ถามว่าทำไมไม่ไลฟ์
กินแล้ว
หืม
ไม่ไลฟ์หรอก
เจ๊แซ่บเดี๋ยวสิแบบซ้อนน้ำตากิน
ขี้เกียจคุยด้วย
เจ้าอย่าบอกนะว่าเจ้าลอยกินข้าวหลาม
อัดคลิปดีกว่า
กินแล้วตอนแรกอดไม่ได้
ขอบคุณนะคะทุกคนที่ยังอยู่ประสานบ่แมนดอก
มันแบบว่าส่งเข้าห้องซุปไปด้วยว่าซะ
ยังกันนะ
โอเคไปก่อนนะคะทุกคน
เจ้าหน้ายายเลยบอก
ขออนุญาตกินก่อนนะคะ
อืมส่งเข้าห้องซุปอันนี้ของข้อสอบก็
ใครอยากกินก็ไปทำกินเองเด้อ หรือไปซื้อกินเอาเด้อ บ๊ายบายจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บอ่ะ